สุเชษฐ์หันหน้าหนะครับ เธอผู้เสียสละ
เปียกครับไข่เปียก
โอ้โหใครเพียงเลยครับ
ไปดูกันกางเกงใน
โอ้โหจัดเอาแค่ครึ่งท่อนพอ ออกสื่อ
อุ้ยมันเปียก แล้วผมจะใส่กางเกงนั่นยังไงล่ะ
เฮ้ยไม่เป็นไร เดี๋ยว โอ้โหฝ่าเราจะกลับแห้งพอดี
อืมไม่ใช่ผมต้องใส่นู่นเลย
มานี่แล้วเนี่ยมาเข้ามานี่แล้วเนี่ย อยู่ชายตะลิ่งเอง สุเชษฐ์ลงไปเอาปลาครับโดน ยิงตัด ขึ้นข้าง
ขั้วครับตัดขั้ว
ผักบุ้งเลยครับยิงตัดขั้วเข้าไปเลยครับ ดูมันดึงยุบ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 ดูดึงกระบอก
ปลาเล็กครับ สายครึ่งโล
นี่นะครับกระบอกมัน มันจะดีตรงนี้นะครับเวลาเนี่ยครับเกิดโดนปลาในที่ที่ ซอกซอกแทรกแทรกนะครับเราสามารถถอดปืนได้นะครับ ถอดปืนได้นะครับ แต่ก็ จะมีข้อเสียกว่าดำน้ำนะครับแต่ก็สำหรับคนที่ชอบซุ่มยิงนะครับ ก็ฝึกความอดทนด้วยครับทนร้อนแล้วก็ทนหลายๆอย่าง บางครั้งก็ต้องเปียกน้ำลงน้ำเป็นธรรมดาครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเลยครับ คลิปที่แล้วภาพสั่นนะครับเนื่องจากเนี่ยครับม้วนหลีดนะครับ ครับเพื่อนๆหลายๆคนบอก สั่นมาก ช่างคนถ่ายห่วยมากคลิปนี้ เข้ามาเลยครับ ตัดตัดผักบุ้งไปเลยครับติดชายผักผักบุ้งสุเชษตัวสูงนะครับวานสุเชษลงไปเอา ก็ตัดกันครับ
ไปเหมือนเฮียเลยครับ
ที่ตะกายผักนั่นตัวอะไรน่ะ
ฮะ
ที่ตะกายเดี๋ยวถ้าป่าโจ๊กเห็นนี่
วันนิดนึง
วันนิดนึงครับ อันนี้มันได้ครับเพราะว่ามันตึงแล้ว นะครับ ไม่รู้โดนตรงไหนครับ ไม่แน่ใจเหมือนกัน
โดนตรงปลาเนี่ยนะ
เช่นบอกโดนตรงปลาครับ ซูมนิดหนึ่ง ของไม่ลึกเท่าไหร่ครับ นี่วิชาตัวเบาเขาเลยครับนอนมาผักบุ้งเนี่ย เหมือนอาจารย์ใหญ่เขาอะ
อาหมุนหน่อยนึง
หมุนหมุนอยู่หมุนอยู่แป๊บนึงแป๊บนึง แป๊บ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 
ปลาอยู่นู่น
ฮะ
ปลาอยู่นู่น หมุนมาหมุนหมุนหมุน
หมุนอยู่หมุนอยู่แป๊บนึงแป๊บนึง โดนตรงไหนก็ไม่รู้
เอาหมุนหมุนหมุน
แป๊บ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 เช็ดแป๊บมือถือกล้องเลย ก็น่าจะมีสามโลเป็นอย่างต่ำนะครับสวาย เจอยัง
อยู่ไกล เจอแล้ว เตรียมก่อนเขาบอกไว้มั่งนะ
อ่า
อย่าล็อกนะ
นอนเหมือนอาจารย์ใหญ่เลย <laughs> ขาลุยอยู่แล้วครับขานี้ โดนปลาไม่ได้ก็โดดลงน้ำอย่างเดียว
โอ้ยเหี้ย กูไม่กลัวเล็ก
โอ้เชษบอกไม่เล็กครับ สิบได้ไหมเชษ
ฮะ
สิบได้ไหม
ดูดิ
เชษลากห่างไปแล้วครับนั่น ขาโบ๊ะเลย เราไม่เอาเปรียบกันนะครับเชษโดนผมก็ลงนะผมก็ต้องลงน้ำนะ เข้าไหนวะเนี่ย
เฮ้ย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 อย่าอย่าล้างอย่าล้าง
ไม่ไปหรอกลีดร้อยห้าสิบ
ไม่มันจะถอน เข้าใจลีดมันเหนียวอ่ะมันจะถอน ใจเย็น เดี๋ยวร้อยเหงือกก่อน อืม
เชษระวังเงี้ยง
โอ้ยเหี้ย จะฉีกอยู่แล้ว
เฮ้ยเอา
เออกลัวหลุด
บวกลากปากมาเลยครับ อาจารย์ใหญ่ลากเข้าฝั่งมาแล้วครับ โอ้โหจับยังปะบึก
เพื่อนมือว่าจะเอาดิ หมดเลย
ลากมาเถอะลากมาเถอะเจ๊ลากมาเถอะ เดี๋ยวค่อยขึ้นเอาปลาขึ้นมาก่อนเถอะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยม้วน
โจ๊กอย่าแซวนะ ปล่อยลีด
นี่ครับ ทีมงานฮารุโหด ช่างเอกลพบุรีครับ
โอ้กูเหนื่อย
โอ้ เดี๋ยวซูมก่อนครับกลับสภาพเดิมก่อน เดี๋ยวนั่งร้านมาตั้งครับ
ได้เรื่องเลยหูได้เปียกเลย
สวายไซส์งามครับอาสุเชษยิ้มหน่อย หนึ่งปืด วันนี้
แจะครับ
ประมาณสิบห้าครับ สิบห้าน่าจะได้ โอเคครับ